สวัสดีครับช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจ วันนี้จะพามาพบกับเหรียญเสมาหัวมังกรรุ่นเศรษฐีล่ำซำหลวงปู่แสนปสันโนวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษและรุ่นนี้ก็จะสร้างในปี หกสอง ก็ยังเป็นรุ่นที่แท้ทันหลวงปู่แสนปสันโนท่านได้ปลุกเสกอยู่ครับ รุ่นนี้เป็นทรงพิมพ์เหรียญเสมานะครับ หน้าเหรียญก็จะเป็นหลวงปู่แสนท่านนั่งขัดสมาธิเต็มองค์
Okay.
และมุมด้านล่างของเหรียญครับก็จะเป็นพิมพ์รูปหัวมังกร ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับก็จะเป็นหลังยันนะครับ แล้วก็จะตอกหมายเลข run number ทุกเหรียญ และเหรียญเสมาหัวมังกรนี้นะครับ ก็จะมีจำนวนการจัดสร้างไม่มากนะครับ ก็มีรายการจัดสร้างประมาณ สี่สิบ กว่ารายการนะครับ แล้วก็จำนวนเหรียญทั้งหมดนะครับ สร้างรวม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นครับ และวันนี้ทางช่องก็จะพามารับชมกันสัก สิบห้า เนื้อนะครับ
Okay.
ไปรับชมความสวยงามกันแต่ละเนื้อกันเลยครับ เหรียญแรกเป็นเนื้อเงินลงยาราชาวดีไม่ตัดปีกนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญแจกยกลังนะครับสำหรับผู้จองยกลังจำนวนการจัดสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับ เหรียญที่สองนะครับเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับจำนวนการจัดสร้าง สี่สิบสี่ เหรียญเท่านั้นครับ ลงยาบนเขียวขอบน้ำเงินจีวรเหลืองด้วยนะครับ เหรียญที่สามเป็นเนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินลงยาธงชาติ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญแจกผู้จองยกลังนะครับจำนวนการจัดสร้างก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญที่สี่เป็นเนื้อปีกเครื่องบินลงยาเป็นเหรียญที่แจกผู้จองยกลังจำนวนการจัดสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญที่ห้าเป็นเนื้อสามกษัตริย์พ่นทรายนะครับจำนวนการจัดสร้าง สี่ร้อยสามสิบสี่ เหรียญ เนื้อนี้จัดได้ว่าเป็นเนื้อที่สวยงามมากๆเลยครับ เหรียญที่หกนะครับเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินลงยาสามสีนะครับจำนวนการจัดสร้าง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด องค์ ลงยาบนแดงขอบขาวจีวรเหลืองสวยๆครับ เหรียญที่เจ็ดนะครับเป็นเนื้ออาปาก้าลงยาสามสีคุ้ยพื้นนะครับ เหรียญนี้ก็จะมีจำนวนการจัดสร้าง สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับ เหรียญที่แปดนะครับเป็นเนื้ออาปาก้าหน้ากากฝาบาทลงยาสองสีครับจำนวนการจัดสร้าง สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญที่เก้านะครับเป็นเนื้อฉนวนผิวลุ้งหน้ากากปอกลูกปืนจำนวนการจัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญที่สิบนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทลงยาสองสีจำนวนการจัดสร้าง แปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญลงยาบนเขียวขอบแดงสวยๆ เหรียญที่สิบเอ็ดนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทหน้ากากอาปาก้าจำนวนการจัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เหรียญที่สิบสองนะครับเป็นเนื้อตะกั่วลงยาสองสีจำนวนการจัดสร้างแปดร้อยแปดสิบแปดเหรียญ เหรียญที่สิบสามเป็นเนื้อตะกั่วหน้ากากปอกลูกปืนจำนวนการจัดสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ เหรียญที่สิบสี่เป็นเนื้อทองแดงลงยาสองสีจำนวนการจัดสร้างแปดร้อยแปดสิบแปดเหรียญลงยาบนเหลืองขอบขาวสวยๆและเหรียญที่สิบห้านะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากอาปาก้าจำนวนการจัดสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ และนี่ก็เป็นหน้ากล่องของรุ่นนี้นะครับและตอนนี้ทางช่องก็ได้มีเก็บสะสมไว้ตั้งแต่ตอนออกใหม่ๆนะครับก็จองมาไว้สองลังนะครับ ที่ให้รับชมจำนวนสิบห้าเนื้อก็ยังให้รับชมยังไม่หมดนะครับมีจำนวนเนื้อเยอะกว่านี้นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับท้ายคลิปมีเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรให้นะครับและเหรียญทุกเหรียญครับก็จะอยู่ในซีลเดิมๆสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ซีลแม้กระทั่งหน้ากล่องนะครับเพื่อให้มีความสวยงามได้ตลอด และอย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือและจัดติดใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ